อัปเดตความอร่อยโกเล็กสุกี้ฮ่องกงศาลายา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จานใหญ่ให้เยอะเครื่องแน่น ที่สุดของความคุ้มค่าต้องร้านนี้เลยค่ะ ผ่านมาศาลายากี่ครั้งนะคะ เราก็ต้องแวะมานั่งทานของอร่อยที่ร้านโกเล็กสุกี้ฮ่องกงศาลายาค่ะ มากี่ครั้งก็คนแน่นร้านตลอดเลย เมนูอาหารก็ยังคงหลากหลายอร่อยแบบจึ้งๆทุกจาน บรรยากาศภายในร้านก็ยังคงแบบเรียบง่าย เข้าถึงทุกเพศ ทุกวัยทุกครอบครัวค่ะพี่เชฟปรุงสดใหม่จานต่อจาน แบบครัวเปิดไปยืนดูพี่เชฟทำก็ได้ด้วยนะคะ ครั้งนี้เราได้ลองผัดพริกสดทะเลค่ะ รสชาติแซ่บๆอร่อย ให้เครื่องทะเลเต็มๆจานเลยค่ะ และขาดไม่ได้นะคะ กับข้าวผัดปูจานเบิ่มๆเนื้อปูขาวๆโรยมาแน่นๆ เรียกว่าทุกโต๊ะต้องสั่งเมนูนี้ กลิ่นเนยหอมๆ นี่คือหอยเชลล์ย่างเนยค่ะ หอยเชลล์สดตัวโตย่างเนยหอมๆ อร่อยมาก ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือรสต้มยำกุ้งน้ำใสร้อนๆ ถ้ามีน้องๆ หนูๆ มาด้วยต้องสั่งเมนูนี้เลยค่ะ ไข่เจียวปู มาเป็นก้อนใหญ่ๆ พร้อมปูแน่นๆ ในเนื้อไข่เจียวค่ะ ทะเลอบวุ้นเส้นก็อร่อยมาก วุ้นเส้นนุ่ม รสชาติดีงาม และอีกมากมายหลายเมนูที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ ความอร่อย original ดั้งเดิมแห่งศาลายา แนะนำต้องมาทานนะคะ โกเล็กสุกี้ฮ่องกงศาลายา หน้าซอยเทศบาลตำบลศาลายา เก้า search Google Map เจอเลยค่ะ